สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนวิธีการดันฝุ่นนะคะ อุปกรณ์ดันฝุ่นมีดังนี้ค่ะ น้ำยาดันฝุ่น ป้ายทำความสะอาด ฟ๊อกกี้ ไม้ดันฝุ่นพร้อมผ้าดันฝุ่น ไม้กวาดพร้อมที่โกยขยะ มาดูขั้นตอนการดันฝุ่นได้เลยค่ะ 1. วางป้ายทำความสะอาดด้านหน้าและด้านหลังให้อยู่ในระยะที่จะดันฝุ่น 2. เทน้ำยาดันฝุ่นลงในขวดฟ๊อกกี้ให้พอดีกับคอขวดฟ๊อกกี้ด้านล่าง 3. ฉีดน้ำยาดันฝุ่นลงบนผ้าดันฝุ่น ฉีด 4-5 ครั้งให้ทั่วผืน 4. ดันไม้ดันฝุ่นไปข้างหน้า ดันรอยซ้อนรอยให้ทั่วพื้นที่ที่จะทำความสะอาด 5. หลังจากดันฝุ่นเสร็จนำไม้ดันฝุ่นมาเขย่าฝุ่นออก 6. นำไม้กวาดมากวาดเศษฝุ่นที่เขย่าทิ้งไว้ให้สะอาด จุดเน้นย้ำ ปิดฝาขวดฟ๊อกกี้ให้แน่นและปรับหัวให้เป็นละออง ฉีดทิ้งไว้ 7-8 ชั่วโมง จะทำให้ผ้าดันฝุ่นเก็บฝุ่นได้แบบมีประสิทธิภาพ ไม่ควรฉีดน้ำยาดันฝุ่นแล้วนำไปใช้เลยทันที เพราะจะทำให้พื้นเป็นคราบ ข้อควรระวัง เวลาฉีดน้ำยาดันฝุ่นต้องเว้นระยะห่างเพื่อไม่ให้น้ำยากระเด็นเข้าตาอาจทำให้ตาอักเสบได้ ยกไม้ดันฝุ่นขึ้นสูง เพราะจะทำให้ฝุ่นฟุ้งกระจาย ขอบคุณที่เข้ามารับชมวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ